ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทาง YouTube ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวสกายวอล์คเชียงคานนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้ก็จะฝนตกนิดหนึ่งนะครับ ฝนตกแล้วก็รู้สึกว่า บรรยากาศเนี่ยก็กำลังดีนะครับไม่ร้อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เห็นบรรยากาศรอบข้างนะครับ
ค่ะ เอาพระเอกคอยดี
เด็กไปใส่แล้ว โอ้อย่างกันสุดได้
ไปวิววิววิวแล้วปัญญา พอได้แล้วบ่เพิ่นชุดเลยบ่ เพิ่งออกไปแล้วมันออกไปถ่าย
ไปเองหรือว่าเพิ่น
ไปเอง นี่นะมันก็ออกมาเดี๋ยวมัน
ได้รูปหรือยัง
ได้แล้วครับ ใช่แล้วป่ะครับ
พี่พี่มาหรือยัง
ออกมาแล้วอย่าลืมนะครับน้ำดื่มอาหารเก็บไว้ที่ใดบ้างนะครับวางไว้จุดใดบ้างนะครับเอากลับคืนไปด้วยนะครับ อาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับ สำหรับรองเท้าก็เอาไว้เป็นที่ระลึกเลยเอาไว้หลบนอนในหน้าหนาวนะครับ
สามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม
เข้ามาแล้วนะครับที่รออยู่ข้างนอกนะครับถ้าพร้อมแล้วเข้าเลยนะครับ
รองเท้านะครับรองเท้าสำหรับสกายวอล์กนะครับ เดินในกระจกโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมถอดรองเท้ากันนะครับครับท่านผู้ชมด้านล่างก็จะเป็นเออ รถรับส่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเขาเรียกว่าเอ่อ ขันหมักเบนนะครับใช่ไหมครับ ขันหมักเบนขนาดเล็กเนาะ เอามาเที่ยวกันได้ครับ
ที่นี่ให้น้องเปาถ่ายให้
เออให้น้องถ่ายให้ น้องบอกผมไม่น่าเดินมาตอนนี้ ถ่ายให้พี่หน่อยนะครับ เลวิว
โอ้
ขนาดนี้
แรงครับ ถอยแรงมากเลย
พี่ด้าหนูจะนั่งนั่งก่อนพี่ด้านะ
โอ้บอก
เจอพี่เบนครับ
ขึ้นขั้นใดครับ
เปิดประทุน
โอ้สุดท้าย โอ้บ่ได้ถุงบ่ได้เอาถุงน้ำเขา
เอมีอยู่มีนี่
อืม
ไก่มอนเปิดประทุน
บ่ได้แวะ
เปิดประทุน
เป้าอย่างมา ไป
เอาไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดประทุน
เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ถูกใจนะครับ กดติดตาม ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ